แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นมะเขือเทศ ต้นนี้นะครับผมขอจัดการดูแลให้เป็นไม้ประเภทผักสวนครัวที่มีอายุไขนาน แล้วก็ออกผลอย่างต่อเนื่องด้วย ยกตัวอย่างเช่น พวกมะละกอ พวกกล้วย พวกมะนาว พวกมะเขือ มันเป็นไม้ล้มลุกนะฮะ แต่มีอายุที่นานกว่าไม้ล้มลุกทั่วๆไป ต้นไม้ลักษณะนี้กินปุ๋ยเก่งมากครับ โตไวออกผลไว โดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีปุ๋ยที่มากเพียงพอ มันจะให้ผลผลิตกับเราอย่างต่อเนื่องเลยครับ ซึ่งจริงๆปุ๋ยของจอห์นคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับ นั่นคือปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ แล้วก็อาหารเสริมต้นไม้ เช่นฮิว เช่นแอคมี่ และจะมี สอง สูตรใหญ่ๆนะครับ นั่นคือบำรุงต้น บำรุงใบบำรุงราก อีกสูตรหนึ่งคือบำรุงดอก บำรุงผลงั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนำในเคสนี้นะฮะ ประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ด มันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สูตรด้วยกัน สาม สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี อีก สอง สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์ เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับ ว่ามันก็จะมีสูตร JC หกสามสาม สูตรทองล้น แปดสามห้า แล้วก็สูตรมูลค้างคาว หกสามสาม ซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะมันคุณภาพเดียวกันหมดเลยธาตุอาหารครบ สิบสี่ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลย แต่มันต่างกันตรงที่ option เสริมครับ คุณสมบัติพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ย JC หกสามสาม ตัวนี้จะมีซิลิก้านาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ย มันจะมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินซักดินครับ ฆ่าเชื้อโรคในดิน ลดความเป็นกรดเป็นด่างในดิน ปรับสภาพดินให้มันเป็นกลาง มันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนำไปใช้ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินบ้านเพื่อนเป็นยังไง มีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหน มีเชื้อโรคเชื้อราเยอะหรือเปล่า ก็ใช้ตัวนี้เลยครับ ปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดิน ปรับสภาพดิน ปรับระบบนิเวศก่อนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอด หรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมี ดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับ ประเดิมเรื่องก่อนฮะ ตัวต่อมาคือทองล้นครับ ทองล้น แปดสามห้า ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิก ซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสม แล้วก็ยังสามารถทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับ ปลดปล่อยธาตุอาหารได้นาน เสบียงมันก็จะเยอะ ต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่อง ส่วนปุ๋ยมูลค้างคาวหกสาม พี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ JC หกสาม ยังไง ความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับ ปุ๋ยมูลค้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลค้างคาวสูงมากๆ แล้วก็มีกำมะถันสูง เหมาะสำหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับ และอินทรีย์วัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วย ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะ ถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไมค์แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลย ผมแนะนำว่าเป็นปุ๋ย JC หกสาม ประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับ ปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อน แล้วเราต่อไปจะใช้ทองล้นจะใช้มูลค้างคาวหรือจะใช้ JC หกสาม ต่อเนื่องก็แล้วแต่ครับ ส่วนอีก สอง สูตรที่เหลือครับ มันคือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์จะมีอยู่ สอง สูตรด้วยกัน นั่นคือทองล้นสีเขียวกับ หนึ่ง อินทรีย์ดิน ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ใช่อินทรีย์เคมีไม่เหมือนกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีสามสูตรแรกที่ผมบอกไปคำว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับเคมีที่อยู่ในปุ๋ยของจอห์นคอยสกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะเพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคำว่าเคมีก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับเพราะมันกินปุ๋ยเก่งมันจำเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลำต้นเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำมันคือการย่นย่อระยะทางครับถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกว่ามันจะดูดซึมกว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเข้าไปสู่ท่อน้ำเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุปสรรคเยอะเพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้งใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับเหมือนกับส่งอาหารแบบ Delivery ถึงบ้านเลยครับฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องรอการดูดซึมใดๆทั้งสิ้นฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะช่วงเวลาที่ต้นไม้กำลังใช้อยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับมันก็ถึงพอดีธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทำให้ต้นไม้เห็นผลไวครับซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีอย่างที่ผมบอกไปครับเคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันต้องขึ้นปุ๋ยเคมีก็เพราะว่าในส่วนผสมของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับมันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้สารตกค้างครับมันก็จะมีอยู่สองสูตรด้วยกันครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นก็คือปุ๋ยน้ำสามศูนย์หนึ่งครับสีเขียวซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารครับโดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับเขียวทนเขียวนานถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิวก็จะดีมากเลยตัวฮิวจะเป็นไคโตซานฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ำให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ช่วยเคลือบลำต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นป้องกันเชื้อโรคเชื้อราดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้มันก็จะมีสองสูตรครับฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็กเพราะมันจะเน้นทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งส่วนฮิวสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือแอคมี่เป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราตัวฮิวเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเวณใบถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้ เจ ซี หกสาม แอคมี่เนี่ยใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละหนึ่งครั้งก็พอยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ยอันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับวันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือพลัสวันพลัสวันเนี่ยมันคือกรดอะมิโนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้เนี่ยพอเวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้ง รอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ำตาล ปรุงน้ำตาลให้กลายมาเป็นกรดอะมิโน แต่ตัวนี้เราไม่ต้องรอปรุงอาหารครับ ฉีดพ่นต้นไม้นำไปใช้ได้ทันทีเลย ถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสำหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับ ช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ำที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อกสองครับ และช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อกสามนั่นเองจอห์นคอยมีปุ๋ยแบบสามก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจำกัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อกสองปุ๋ยก๊อกสามก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก๊อกแรกก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตไวก็ควรจะใช้ควบคู่กับ plus one ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจากสามศูนย์หนึ่งเป็น F plus ตัว F plus คือธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนฮิวใช้เหมือนเดิมแอคมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้นมีปุ๋ยก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามครบก็จะต้องเพิ่ม plus ทูอีกขวดหนึ่งด้วยครับ plus ทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจอห์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ฮิวลงไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นๆเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่าใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะตัวฮิวมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์ยังไงซึ่งไม้ประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคือช่วงเก็บผลผลิตอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนำเรื่องของวิธีการใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปราชญ์การเกษตรผมจะไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับอันนี้ผมพูดเน้นสำหรับใครที่ปลูกเป็นลายต้นเริ่มแรกเนี่ยเรา mark จุดก่อนครับแล้วก็ขุดหลุมไว้เอาปุ๋ย JC หกสามเนี่ยหว่านลงไปเลยครับประมาณหนึ่งกำมือคลุกเคล้าให้เข้ากันทิ้งเอาไว้สิบห้าวันถึงสามสิบวันเพื่อให้ปุ๋ยของจอห์นคอยเนี่ยได้ไปปรับโครงสร้างดินซะก่อนหลังจากครบระยะเวลาแล้วเราก็เอาต้นไม้ไปลงลงเสร็จปุ๊บฝังกลบเรียบร้อยใช้ปุ๋ย JC หกสาม หนึ่งกำมือหว่านลงไปเลยครับเท่านี้ก็เป็นอันจบงานแล้วฮะส่วนปุ๋ยน้ำเราก็จะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก สา มศูนย์หนึ่ง plus หนึ่ง ฮิวหนึ่ง แอคมี่ฉีดพ่นรัวๆไปเลยครับส่วนปุ๋ยเม็ดก็หว่านเดือนละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งกำมือก็พอแต่ถ้าเกิดต้นมาหลายปีก็อาจจะคูณสองคูณสามเข้าไปตามตารางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยส่วนปุ๋ยน้ำก็ใช้ปริมาณตามตารางนี้ได้เลยฮะเมื่อถึงวัยที่มันเริ่มออกดอกออกผลแล้วพวกนี้มันจะออกผลอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ยังไม่ออกดอกออกผลก็ฉีดพ่นสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากพอมันเริ่มออกดอกออกผลแล้วทีนี้ให้เราสลับครับจากสามศูนย์หนึ่งให้เป็น F plus จาก plus หนึ่งให้เป็น plus สองฉีดพ่นแบบสลับครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากฉีดหนึ่งครั้งรอบต่อไปฉีดบำรุงดอกผลรอบต่อไปอีกฉีดบำรุงดอกผลแล้วไปจบที่สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากคือหนึ่งครั้งแล้วก็สลับสองครั้งกลับไปฉีดหนึ่งครั้งแล้วก็สลับสองครั้งแบบนี้เป็นต้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วต้นไม้เราก็จะออกดอกออกผลอย่างต่อเนื่องและผลผลิตก็ดีด้วยแต่เพื่อนๆต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยช่วงเวลาออกดอกเนี่ยเราสามารถฉีดพ่นปุ๋ยน้ำได้หรือเปล่าเพราะมันจะมีบางประเภทที่ฉีดพ่นตอนออกดอกไม่ได้แต่บางประเภทก็ฉีดพ่นตอนออกดอกได้เหมือนกันนะเพราะว่าเกสรเขาแข็งแรงอันนี้เพื่อนๆต้องศึกษาเพิ่มเติมนะฮะ
ในกรณีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะแช่ต้นพันธุ์เราอยากจะแช่เมล็ดพันธุ์ก็สามารถทำได้นะครับโดยใช้ปุ๋ยน้ำ JC สามศูนย์หนึ่ง plus หนึ่ง ฮิวผสมลงในน้ำแช่ได้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสักหนึ่งคืนก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนใครเคยแช่ขนาดไหนเคยเคยแช่ระยะขนาดไหนก็แช่ประมาณนั้นได้เลยใช้ปุ๋ยน้ำของจอห์นคอยร่วมด้วยได้ครับและเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเรากลัวไม่อยากจะให้แมลงเนี่ยมาคาบเมล็ดพันธุ์ของเราไปเนี่ยก็อาจจะแช่ด้วยน้ำบอระเพ็ดก็ได้เหมือนกันในการแช่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าแมลงหรือยาอะไรก็ได้ครับผมใส่ผสมรวมกันได้เลยแล้วก็ใส่แอคมี่เข้าไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในท่อนพันธุ์ของเราแต่ก็อย่าแช่นานเกินไปนะครับเพราะว่าการแช่ด้วยปุ๋ยน้ำของจอห์นคอยเนี่ยอาจจะทำให้รากมันงอกเร็วถ้าเกิดเอาเข้าเครื่องเนี่ยบางทีอาจจะทำให้รากขาดได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ถ้าเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนต้นคือเก็บเสร็จสามารถเก็บรอบที่สองรอบที่สามหรือรอบต่อๆไปได้เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วผมแนะนำว่าใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับหว่านลงไปอีกหนึ่งครั้งจะหนึ่งกระสอบหรือสองกระสอบต่อหนึ่งไร่ได้หมดครับใครที่ปลูกเป็นลายต้นก็ลองกะกะดูแล้วกันแล้วก็ลิดกิ่งลานใบบ้างเพื่อให้กระตุ้นการแตกยอดใหม่ได้ใบใหม่ได้กิ่งสาววิธีการนี้ก็จะช่วยทำให้การออกดอกออกผลในครั้งต่อไปเนี่ยปริมาณมันก็จะไม่ลดลงไปกว่าเดิมเพราะมันได้กิ่งใหม่กิ่งสาวแล้วเรียบร้อยฮะส่วนปุ๋ยน้ำก็เน้นสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก JC สามศูนย์หนึ่ง Plus หนึ่ง ฮิว แอคมี่แบบนี้เป็นต้นครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์ BurinOnline.org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและ
รีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอย ผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับ
สรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้วมันมีธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนเปรียบเสมือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก็จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุ๋ยของจอห์นคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรแล้วฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบสิบสี่ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งถ้ามันจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับชอบ JC หกสามก็ใช้มูลค้างคาวหกสามก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ผมก็จะยินดีจำหน่ายได้ทุกสูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่เน้นย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนำควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดินซะก่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับแล้วการบำรุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดีเติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้ำก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆจะเน้นอะไรถ้าเน้นบำรุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบำรุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบำรุงต้นบำรุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ำเนี่ยสับแค่สองอย่างครับไม่สามศูนย์หนึ่งก็ F พัดไม่พัดวันก็พัดทูส่วนฮิวส่วนแอคมี่ใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำยิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นต้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอห์นคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุ๋ยของจอห์นคอยทำหน้าที่ในการทำให้ต้นไม้ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้อย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจอห์นคอยนี้จะช่วยทำให้ต้นไม้มีศักยภาพที่มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโต อย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนๆเอง และเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจน เพราะต้นไม้ไม่เคยโกหกเราครับ ถ้าปุ๋ยดี เดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเราที่ดีมากขึ้น ต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้ว ไม่ต้องเชื่อผมครับ แต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับ ทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ยมันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้ว ผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจอห์นคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพ และผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับ เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆ ไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษ พูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไป ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษ เพิ่มเติม หรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และผมมองว่าปุ๋ยของจอห์นคอย และตัวผมจะมีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับ สวัสดีครับ